สวัสดีครับ โอ้โห สร้างต่ำเอาแล้วนี่ <laughs> วันนี้พา พาเจ้าตั้มมาเที่ยวไกลหน่อยครับพามาเที่ยวไกลในสกลนครครับ นี่ เป็นสร้างไอ้ที่แล้วเอ้ยไปใช้เขาเอาไปนำลำบาก เจ็ดสิบ จี Plus ตู้แอร์ ปีหกสามหรือหกสี่เนี่ยจำไม่ได้ จัดเลยครับบูจัดเลยครับเพิ่นว่าใส่หลังเงินใจเพิ่น เอาแต่ตู้พอเอา เอาแต่ตู้พอรถบ่ได้ดอกเพราะว่าบ่มีเงินซื้อ ก็ ว่าจะเอาตู้แอร์ครับ เพิ่นขายตู้แอร์เราก็เลยจะมาถอดเอาแต่ตู้ ถอดเอาแต่ตู้ครับ เน้นสบายครับไม่เน้นไร่ อันนี้จะเอาไปใส่คันไหนอยู่บ้านยังบ่ทันรู้กันก็มีสองคันแหละ บ่คันใดก็คันหนึ่งแหละจัดตู้แอร์นะครับสบายๆหน่อย เฮ้ยแผ่นล่างถอดเออมันก็ต้องถอดออกแล้วเนาะ เฮ้ยจำไม่ได้เด้อเบา <laughs> ตู้แอร์นี่ซับซ้อนในเด้อนี่เฮาเดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งสายไฟก่อน เนี่ยมันเดินสายไฟเข้ามาในเก๋งจังซี่เนาะ ของโรงงานครับประตูถอดออกแล้วเมื่อกี้ สายไฟเดี๋ยว ผมเบิ่งสายไฟก่อน โอ้โห ป่วยแนวนี้เฮา เดี๋ยวนะ สายนี่ มันไปพุ่น ปกติตัวนี้มันจะไปนู่น ปกติตัวนี้ เดี๋ยวเด้อพี่น้องคอยก็ถ่ายไปห้าเทื่อค่อยไปประกอบ ห้าเทื่อไปประกอบมันสิประกอบบ่ถูก นี่ ตัวนี้บ่เกี่ยวกับตัวรถตัวนี้มันจะขึ้นมานี่ ตัวนี้เซ็นเซอร์อีสายอิหยังวะ มีสายไฟไปทางนี้ สายแตร สายแตร แม่นบ่ล่ะ ตัวนี้มันนี่ โอ้ไฟมันนี่หมดเลยวะ ก็สิถอดจั่งใดน้อบัดนี้ต่ำสายไฟหม้องนี้เรา ไปไสแหน่บุสายไฟก็ได้ เดี๋ยวเอาใหม่ ข้อยสิงงสายเด้อนี่ ปึ๊บ อืม ฮะ ถอดแล้วประกอบให้เขาคืนให้หนู เดี๋ยวซ้ายนี่ นี่ เอาไปหาปลั๊กไงข้างล่างคุณวะถอด โอ้กี่ต่อสายจออย่างวะเอาจอเบิ่งเขาในถัง นี่สวิตช์ถังเทข้าวเอ้ยท่อข้าว ถังเทเขา ภายในก็สวยดีครับ อู้หูเยี่ยมเลย ดูถอดออกเมื่อกี้ สายไฟอยู่รูนเวียเลยว่าจำ แต่ว่ามันก็มีมัดเดียวแหละที่เขาไปนะ เดี๋ยวค่อยไล่เบิ่งว่าปลั๊กปลั๊กใหญ่มีอยู่ไหนนะถอดปลั๊กเลยไหม เปิดสิ เดี๋ยวกลับเลยเดี๋ยวจะห้อยข้างบนนี่แหละ จะห้อยพยุง ว่าน้ำหนักไม่เยอะครับน้ำหนักเบาๆ จะลองห้อยเบิ่งถ้าบ่ได้ก็จะไปห้อยต้นไม้ เออ เฮ้ยหันพี่ยังไง นี่ เออมามาตรงมา อีกอีกอีก พอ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  เดี๋ยวเขาจะห้อยตู้แอร์ครับ เดี๋ยวห้อยตู้แอร์ลง เอาแล้วครับ นี่เป็นไงเป็นไง วัยรุ่นสกลนคร นี่ครับได้แล้วอู้เชื่อจะออกได้ ไปนะกระตั้ม ไปแล้ว รับเลย เรียบร้อยถอดออกแล้ว สะเลยวันนี้ประกอบมือถือเข้า แม่งโซยุ่งเทิงหุ่นวันนี้ ป่วยเลยนี่ <laughs> โซลอกนี่
เอาไปเลยเอามา
เฮ้ย
บ่แม่นได้เอาไม้ค้ำที่ได้ไว้บ่เนี่ย
เดี๋ยวเอาไม้เอาไม้ต้อยเอาโซก็ได้เดี๋ยวค่อยย้อนลงเดี๋ยวเอาเปียบใส่กัน ถอยหลังเปียบใส่ ได้ของแล้วครับ พร้อมกลับบ้านเฮา โอ้ยเกี่ยวข้าวเย็นปีนี้แล้วพี่น้องเอ้ย โกบันหัน เดี๋ยวแกะอันนี้ออก ติ๊กเกอร์ ทำความสะอาดได้หน่อยก็ ครบครับรถปีหกสี่ป่ะหกสามหกสี่นี่แหละนะครับ ครบหมดนะครับอันนี้ก็ ดีๆอยู่ผมดึงออกครับกระจกไม่มีแตกหลังคาไม่แตกนะครับ กวนครบนะครับผมว่าจะเอาไปใส่นะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนถ้าไม่ได้ใส่ก็ขายนะครับ แต่ว่าคิดว่าจะเอาไปใส่เพราะผมจะเอาไว้ขับเองคันหนึ่งนะครับ จะตั้มขับคันหนึ่งผมขับคันหนึ่ง ก็น่าจะ ไม่ลืมอะไรนะมีคอมแอร์ครับ คอมแอร์ครับก่อน ก่อนจะถอด test ระบบแล้วครับแอร์เย็นปกตินะครับ ปัดน้ำฝนใช้ได้นะครับ นี่ขาคอมนะครับ ขาคอม <coughs> อันนี้ชุดไฟนะครับแค่สายเดียวนะครับ มีสายเดียวครับชุดควบคุมอะไรไม่รู้ <laughs> นะครับ ประมาณนี้นะครับ ล็อกได้นะครับกุญแจเพิ่นก็ให้ไปนำนะครับ <coughs> ไม่น่ามีอะไรนะครับระบบแอร์เขาก็ไม่ได้ถอดนะครับไปถึงแล้วก็ ต่อไฟใช้ได้เลยนะครับก็ขันน็อตทาซิลิโคนใหม่ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ได้เกี่ยวเขาเย็นเย็นมีอะไรพี่น้องเดี๋ยวถอดนี่ออกใส่ราวสแตนเลสไหมครับ ใส่ราวสแตนเลสไหมให้มันดูสวยๆหน่อย ก็ วัยรุ่นของเก่าพี่น้อง มีเงินซื้อใหม่ก็ซื้อของเก่านี่แหละ ใส่ไป แต่ตรถก็ยังซื้อมือสองพี่น้องเอ้ยตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาหน่อยครับนี่ ตัว ตัวสวิงท่ออยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ ตัวเทข้าว อยู่ด้านในนะครับเฮ้ย เช็คของให้ดีนะ <laughs> นะครับก็ครบนะครับ ถ้าบางรุ่นนะครับไอตัวเทข้าวนะปล่อยข้าวจะอยู่ด้านนอกนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ด้านนอกบ่มีบ่ ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าอันนี้มันอยู่ด้านในครบหมดแล้วนะครับเฮาแค่ลากสายมาจับเอาเลยนะครับใช้ได้นะ ก็เออมี กล้องนะครับ มีกล้องในถังอุ้มเจ้าของเขาแถมให้ด้วยหนึ่งตัวนะครับก็ขอบคุณครับนะครับ ไม่มีอะไรมากอันนี้ก็เป็นชุดน็อตต่างๆนะครับชุดน็อตนี่ แค่นั้นนะครับโอ้ สกลนคร หวานเจี๊ยบ ออกมาก็ อืมครึ่งวันครับ ออกจากบ้านตีสี่นะครับถึงนี่เกือบเที่ยงสิบเอ็ดโมงนะครับ ออกมาเรื่อยๆครับขามผู้พ่านมานะครับมาแบบไม่รู้ทางคือกัน <laughs> โทษทำเจ้าของเพิ่นเรื่อยนะครับ เจ้าของเพิ่นไม่อยู่นะครับ เจ้าของไม่อยู่ เจ้าของเอ่อ รับราชการทหารอยู่ ภาคใต้นะครับ เจ้าของรถรับราชการทหารอยู่ภาคใต้ก็ มีพ่อ แล้วก็มีพวกคนขับ แล้วก็ช่างประจำรถนะครับ เขา มาเบิ่งนะครับ แกมาเบิ่งให้นะครับ มาซอยกันถอด ว่าจะเอาออกได้ครับ ก็เอาออกไม่ยากดอกแต่ว่ามันต้องใช้เวลาจักหน่อยครับ ต้องเช็คดีๆนะครับ อ่ะกลับบ้านเรา โอเค ก็ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ